ยังไงก็ช่วยแนะนำน้องๆด้วยนะลูกเวลาน้องทอนเงินนะลูกถ้าน้องทอนเกินให้แจ้งน้องด้วยนะครับ
อ่ะหนูแลกลูกอ่ะ อ่ะแลกแลก
ให้แนะนำน้องนะลูกนะให้สอนน้องนะครับ
เดี๋ยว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 หนูอันนั้นแลกกัน
จากพี่ๆมัธยมและพี่ๆประถมป
อันนี้ยังไง หนูหนูหนูเออ
สามถึงป หก ที่ลงมาในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ฝากให้เดินดูซื้อของด้วยความเป็นระเบียบด้วยนะลูก
อ่ะแถมแถมแถมอ่ะแถมไป นี่ลูกนี่ลูกนี่
นะครับ ซื้อของแล้วก็รอเอาของด้วยนะลูก
อ่ะไปแถมไปแถมไปเยอะๆนะกันนะกันเบาๆกันไกลอ่ะเออ
เนื่องจากน้องๆเป็นน้องปหนึ่งและปสองนะครับ เนื่องจากน้องๆเป็นน้องปหนึ่งและปสอง
ใจเย็นใจเย็น
เวลาเดินให้เดินดูด้วยลูกอย่าเดินไปเหยียบของนะครับ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังผู้ปกครองด้วยนะครับเนื่องจากที่ร้านค้า
เอาเอาเอา เอาเอา อ่ะไปอ่ะ
มีผู้ปกครองมาช่วยน้องๆขายด้วยนะลูก
พอแล้วพอแล้วอ่ะ พอแล้วนั่นเอาอ๋อ
ยังไงก็ขอให้เดินแบบระมัดระวังนะครับจะเดินผ่านเดินสวนอะไรก็ขอให้ดูด้วยนะครับว่าเดินชนผู้ปกครองหรือไม่นะครับ
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะลูก <laughs> แล้ว อ่ะแถมเอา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  อ่ะพออ่ะไปอ่ะ <laughs>